ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีพิจิก ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 26 เดือน 10 ตุลาคม 2564 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวงยูเรเนียนไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา21ปีเนี่ย ภายใน10วัน10ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ สมการนี้นะครับก็คือ ดาวทิพย์เซอุสส่วนรังสีกับดาวทิพย์แอดเมตอสเท่ากับจุดเจ้าตาจัน ความหมายจะแปลว่า สตรีหรือคนหลายคนซึ่งได้รับภารกิจใหม่ พบสภาพใหม่ สาธารณชนซึ่งต้องปรับตัวใหม่ การเกิดเริ่มแรกหรือครั้งแรก การเริ่มต้น เป็นสิ่งยากลำบาก ก่อเป็นรูป ตกแต่ง ขัดเกลา สร้างวัตถุดิบให้เป็นรูปร่างขึ้นมา เรื่องน่าสลด หินละลายจากภูเขาไฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวงยูเรเนียนไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมดแล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหนหรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา 21 ปีเนี่ย ภายใน 10 วัน 10 ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ สิ่งที่ลุกเป็นไฟ สิ่งที่อยู่ใต้พื้นโลก อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันอ่านทุกประโยคอ่าน มันจะเป็นในลักษณะของประโยคเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้เรื่องงานเรื่องความรักโชคดีทั้งหลายผมจะอธิบายไปทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีนะครับ ก็คือดาวสองตัวนะครับรวมกันก็คือ ดาวทิพย์แอดเมตอสกับ ดาวทิพย์ เซอุส center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าจุด mid point นะครับ คราวนี้เนี่ย จุดอิทธิพลตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 16 องศาราศีสิงห์ 31 ลิบดา ก็คือจะได้รับ อิทธิพลของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม 100% อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะ แล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง2ช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือน100 บาท ผมก็ได้70 บาท YouTube แบ่งให้ 70% ช่องที่2 Uranian Line รายเดือนเดือนละ80 บาท ผมก็ได้50 บาท YouTube ก็แบ่งให้ 70% ทั้ง2ช่อง150 บาท เงินที่ผมได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่150 บาท โทษที 100ได้70 บาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่ง80 บาทได้50ผมได้130ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิได้120โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้70 บาทกับ50 บาทเนี่ย ก็คือ120 บาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลงมันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้ง2ช่อง คุณก็ add ไลน์มาหาผม ผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า 414 บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ย ว่าคุณควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น 30 วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณา ไม่มีจอมืด นะครับ แล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน3วัน5วันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube 10,000 วิวจะได้เงิน1เหรียญดอลลาร์ก็คือ30 บาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนเนี่ย คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดู100วิว300วิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ75 สตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อ5 บาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่ อยากรับรู้ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ เราสุขก็คือเรื่องของ ความรักความสุขใจเรื่องของเงิน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ความสำเร็จ ในเรื่องของ อาจจะเป็นข้อตกลงหรืออาจจะเป็นเรื่องของ เงินบางสิ่งบางอย่าง ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่ม ดาวทิพย์แอดเมตอส ผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์แอดเมตอสให้คุณฟังนะ ซึ่งมีเฉพาะในดวงยูเรเนียนนะครับ ทีนี้ดาวทิพย์แอดเมตอสเนี่ยความหมายมันจะแปลว่า ต้นตอแรกวัตถุดิบการหมุนการไหลเวียนอุปสรรค ความหนาแน่น การหยุดนิ่งการพัดพาก ความหมายทั่วไปวัตถุดิบ ต้นตออาการหมุน วงจร เข้ามาสู่ตำแหน่งนั้น ความลึกซึ้ง คราวนี้ดาวทิพย์แอมเมตอสเนี่ยค่าองศาอยู่ที่7องศาราศีมิถุน22สัปดาห์ ก็คือ ได้รับอิทธิพลของ ราศีมิถุนก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวคุณอาจจะมีเรื่องของ คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดู100คนก็100อาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผมคุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มีเรียกว่าไง มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีอย่างคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผมผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า444 บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุด5ราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือ3ราศีเพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณมันคือ GPS ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไงมันดูไงมันก็แม่นเพราะมันคือของคุณ นะอันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียวช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็เลยมาบอกอะไรมาเนี้ยเผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องหนึ่งคุณก็ได้สิทธิ์นะฟรีมูลค่า444 บาทคุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเนี่ยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่30 40นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันหลงทางมันอ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบนี้ แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30 วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน3วัน5วันบวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืดมีสะดุดมีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยเพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดูคนที่เป็นสมาชิกรายเดือนใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษโปรดเข้าใจผมด้วย การติดต่อบางอย่างที่เป็นการ อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปทำหน้าที่ของเรา เช่นอาจจะเป็นคนที่เราคุ้นเคย คนในครอบครัวหรือว่าคนใน เพื่อนฝูงหรือว่า คนที่เราสนิทคุ้นเคย เพราะว่าดาวอาทิตย์อเมตอเนี่ยอยู่ในเรือนตาที่1แล้วก็ ในเรือนตาที่1ดาววงนอกที่โคจรจริงนะวันนั้นเนี่ย ก็จะมีจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ โหนดนี่ก็จะหมายถึงความสัมพันธ์ที่เรา ติดต่อคนที่เราคุ้นเคย เช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเราอย่างเงี้ย คนที่เราเจอหน้าบ่อยๆ ทีนี้ โหนดก็เป็นจุดเจ้าตาตัวหนึ่งที่อยู่ที่ค่าองศา1องศาราศีมิถุน56ลิบลัก อันนี้ได้รับอิทธิพลของ ราศีเมษก็คือดาวอังคารก็จะแปลว่า อังคารพุธก็คือการเริ่มต้นของการเดินทางการติดต่อ ซึ่ง สามารถที่จะตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะได้รับการติดต่อบางอย่างใหม่ เช่นอาจจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาหาคุณ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะ หรือบางครั้งบางคนทำงานแบบอยู่ในองค์กรเนี้ย ก็สามารถแปลว่า ตัวคุณอาจจะต้องมีกิจกรรมที่คุณจะต้องมีการติดต่อ การสื่อสารบางอย่าง หรือการใช้ความคิดบางอย่างที่ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ย เป็น ความสามารถที่มันอยู่ในตัวคุณ เพราะว่าดาวอาทิตย์แอมเมตอนี่ก็คือวัตถุดิบต้นตอใช่ไหม ซึ่งตรงนี้ปรัชญาตรงนี้เราก็สามารถที่จะตีความหมายว่า ไอ้คำว่าต้น ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอดทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู 10,000 วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ1เหรียญดอลลาร์30 บาทอะ แล้วคุณคิดดูนะคลิปผมเนี่ยผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบนี้มันก็จะมีพวกจอมหงวน ที่สอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย นะสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็100 วิว200 วิว300 วิว คุณว่ามันจะได้เงินจากการโฆษณาเท่าไหร่75 สตางค์มั้ง1 บาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5 บาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ย100ช่อง Uranian YouTube แบ่ง 70% ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย70% ก็80 บาทก็ได้ประมาณ50 บาท ก็คือ120 บาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือนี้ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหมต่อวัตถุดิบก็คือคุณสมบัติของคุณอย่างเงี้ย เช่นคุณอาจจะมี บางคนขายของอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่ เจ้าอื่นไม่มีเหมือนคุณคู่แข่งไม่มีเหมือนคุณแต่คุณมี ก็เลยคนก็ต้องมาหาคุณ หรือบางครั้ง คุณทำงานอยู่ในองค์กรคุณอาจจะ มีความสามารถพิเศษบางอย่างในการที่คุณสามารถแก้ปัญหาบางอย่างได้ หรือทนทานกับ งานที่มันยากๆได้อย่างเงี้ย คนที่เขาอยู่ในองค์กรเขาก็เหมือนแบบอยากจะให้คุณเข้าไป แก้ไขงานเข้าให้คุณแบบไปรับผิดชอบบางอย่าง ที่เป็นหน้าที่บางอย่างที่ ต้อง คนที่จะเข้าไปทำต้องเป็นคนที่ มีความสามารถเฉพาะทางหรือว่ามีคุณสมบัติโดดเด่น เช่นอาชีพเฉพาะทางอาชีพที่ไม่ประกอบอาชีพ หรืออาชีพที่